เรื่องการบวกและการลบนะคะ เราบวกตามปกตินะคะ ก็คือว่า9บวก1ได้10นะคะ ใส่0ทด1แต่ไว้ในใจนะคะ เอา1บวก7เลยได้8บวกไปอีก2ก็จะเป็น10ก็ใส่0ทด1ไว้ในใจ ไม่ทดบนกระดาษนะคะ1ที่ทดบวกกับ2กลายเป็น3 3บวก3เป็น6แบบนี้เสร็จแล้ว การลบเหมือนกันไม่ขีดตัด แล้วเขียนว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ลองดูว่า ให้ดูว่าเลขตัวบนน้อยกว่าตัวล่างแปลว่าเราขอยืมแน่ๆ ก็คือยืมมาแล้วได้10ลบ7เหลือ3เมื่อกี้เพิ่งยืมก็ต้องนึกได้ว่าตรงนี้ยืมมาแล้วเป็น10แล้วถูกยืมไปก็จะต้องเหลือ9 9ลบ3เหลือ6นะคะ4เมื่อกี้เพิ่งยืมไป ก็เหลือ3 3ลบ2เหลือ1แบบนี้ โดยไม่ต้องขีดตัดไม่ต้องเขียนว่าเหลือเท่าไหร่อยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันให้ดูว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบไหม ถ้าน้อยกว่าแปลว่าเรายืมแน่ๆ ก็คือยืมมาเป็น15ลบ9ได้6อันนี้ต้องยืมมาจากตัวหน้าก่อนมันถึงจะมีให้ยืมตัวถัดมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกมันต้องเป็น10แล้วถูกยืมไปเหลือ9 9ลบ5เหลือ4อันนี้ถูกยืมไปเมื่อกี้เอง เพราะฉะนั้นเหลือ2 2ลบ2เหลือ0ไม่ต้องเขียน0ด้านหน้านะคะ แบบนี้ตอบได้แล้วจบนะคะ ลองทำดูนะคะ